แรกเกิดเลยลูกคุณนะคะจะได้รับการฉีดวัคซีนก็คือหนึ่งเลยหัวไหล่ซ้าย
ก่อนดูคลิปนะคะ กดติดตามกดหัวใจ กดไลค์ กดแชร์ให้กับช่อง YouTube Nurse Kids นะคะ เพจแม่โบพยาบาลนมแม่และเด็กหญิงตั้งครรภ์หลังคลอด แล้วก็ TikTok โบ Nurse Kids นะ กดแล้วเราไปฟังพร้อมกันเลยค่ะ ไปเลย
ตารางการให้วัคซีนในเด็กไทยนะคะตั้งแต่เบบีเลยแรกเกิดนะคะพวกคุณจะได้เล่มนี้กลับบ้านกันถูกต้องใช่ไหมคะแรกเกิดเลยลูกคุณนะคะจะได้รับการฉีดวัคซีนก็คือหนึ่งเลยหัวไหล่ซ้ายปลูกฝีค่ะ บี ซี จี นะคะแล้วก็หน้าขาของลูกคุณค่ะฉีดเป็นตับอักเสบ บี นะคะเนาะแต่ว่าถ้าในกรณีที่เด็กคนนั้นนะคะคลอดออกมาจากคุณแม่ที่ติดเชื้อตับอักเสบ บี นะคะก็คือเป็นโรคติดเชื้อนะคะที่เอ่ออาจจะมีความแพร่ผ่านผ่านทางลกนะคะผ่านทางเลือดนะคะมาสู่ลูกได้อะไรแบบนี้ใช่ไหมคะเด็กนะคะที่คลอดจากคุณแม่ที่เป็นตับอักเสบบีหลังคลอดภายในสิบสองชั่วโมงนะคะน้องจะต้องได้รับการฉีดวัคซีนก็คือ เอช บี นะคะกับตับอักเสบ บี นะคะเพื่อที่จะลดโอกาสนะคะการที่ลูกติดเชื้อจากคุณแม่ที่เป็นตับอักเสบ บี อ่าอันนี้คือในกรณีน้องเด็กนะคะที่คลอดกับคุณแม่ที่แบบเออเป็นตับอักเสบ บี นะอ่าแต่โดยทั่วไปน้องเด็กทั่วไปที่คุณแม่ค่ะไม่ได้มีโรคตับอักเสบ บี เนาะก็คือจะฉีดวัคซีนสองตัวก่อนที่จะปล่อยให้น้องกลับบ้านนั่นก็คือ บี ซี จี หรือว่าปลูกฝีนะคะก็คือวัคซีนวัณโรคนะคะกับในส่วนของตับอักเสบ บี เข็มที่หนึ่งจากนั้นก็ปล่อยให้ลูกของคุณแม่นะคะกลับบ้านไปทีนี้พอกลับบ้านไปค่ะคุณแม่จ๋าคุณแม่จะเห็นอะไรคะเยอะมากทักมาหาดิฉันเยอะมากแม่ แม่หัวไหล่ลูกอะค่ะมีหนองบวมแดงแม่มีหนองไหลออกมามีเลือดออกมาแม่ทำยังไงดีอุ้ยตกใจมากเลยลูกเป็นอะไรนะคะจะต้องบอกว่าหลังจากที่เราฉีดไปใช่ไหมคะลูกเราจะไม่มีอะไรเลยนะคะประมาณสองสัปดาห์แรกลูกเราจะแบบชิลๆมากทีนี้พอปฏิกิริยานะคะของภูมิคุ้มกันมันเกิดขึ้นคุณแม่ก็จะเห็นว่าเนี่ยค่ะตรงบริเวณที่ปลูกฝีมันมีการบวมแดงมีหนองนะคะลักษณะเหมือนแบบสิวหัวอักเสบเลยและคุณแม่นะคะก็จะมีความกังวลใจว่าเฮ้ยลูกเป็นอะไรหรือเปล่าลูกเป็นอะไรต้องพาลูกไปหาหมอไหมนู่นนี่นั่นอะไรแบบนี้นะคะซึ่งจะต้องบอกว่าถ้าในกรณีแบบนี้อันนี้คือเจอได้เป็นปกติสิ่งที่คุณแม่จะต้องทำคือใช้สำลีชุบน้ำต้มสุกนะคะเช็ดวนไปเลยค่ะเช้าเย็นเช้ากลางวันเย็นเช้ากลางวันเย็นเช้ากลางวันเย็นเช็ดจนกว่ามันจะแห้งและตกสะเก็ดไปเองนะคะไม่ทำการแบบแคะแกะบีบงอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะเนาะโอเคไหมนะคะแล้วก็ถ้าเมื่อไหร่จะต้องกลับไปหาหมอละแม่ถ้าในกรณีแบบนี้ถ้าตรงที่มันปลูกฝีมีความบวมแดงเป่งแล้วแขนลูกโตมากแล้วไปจับคือร้องจากร้องจากร้องจากตลอดเลยถ้าในกรณีแบบนี้ก็คือจะต้องพาลูกไปหาหมอนะคะโอเคไหม